สวัสดีครับ วันนี้ แวะมาดูต้นกระท่อมนะครับ โอ้โห ใบกระท่อมของเรานะครับนี่ โดนเพื่อนนะครับ เพื่อนแวะมากินใบกระท่อมนะครับ หมดเลยนะครับนี่ นี่ออร์แกนิกของแท้นะครับ คนไม่ได้เคี้ยวนะครับ หนอนลงแล้วนะครับ นึกว่ามันจะไม่มีศัตรูพืชนะครับ นี่เล่นกินซะเกือบหมดเลยนะครับนี่ ก็ไม่รู้ว่า ต้องหาตัวก่อนนะครับ นี่น่าจะเป็นนี่นะครับห่อใบไว้นี่ครับ นี่มันห่อกินแล้วมันก็ห่อใบนะครับเนี่ย อ๋อ นี่เจอแล้วนะครับนี่ ตัวอย่างนี้นะครับ เขียวๆนี่นะครับนี่ แม่กินแล้วน่าจะดีดน่าดูนะครับมันดีดทั้งวันสู้แดด เราก็จะจัดการขยี้มันนะครับนี่ เรียบร้อย นี่ถ้าใครจะทำกระท่อมนี่มีปัญหานะครับ ใบไม่ได้สวยนะครับจะขายไม่ได้นี่ครับหมดเลยนะครับนี่ พวกเล่นกินทั้งหมดเลยนะครับ นี่กำลังโต ว่าจะได้เคี้ยวสักหน่อยนะครับ นี่แมลงเอาไปกินซะแล้วนะครับเนี่ยอดเคี้ยวแน่เลยครับเนี่ย ปล่อยไว้อย่างนี้ แต่เราก็จะฉีดยาไม่ได้นะครับ เดี๋ยวต้องหาวิธีแก้ก่อน ใบใหญ่ๆอย่างนี้ใกล้ที่จะได้เคี้ยวก็โดนนะครับ ก็ต้องเรียนรู้กันต่อไปนะครับนี่ อ๋อ นี่นะครับเนี่ยตัวเล็กๆนี่นะ นี่ตัวเล็กๆโอ้นี่ ถ่ายคนเดียวนะครับ มันก็ลำบากนิดนึง นี่นะครับเนี่ยเดี๋ยวจะจัดการถ่ายเพื่อนๆดูก่อน อยู่ไม่กี่วันครับ สักอาทิตย์หนึ่งไม่เห็นแล้วโอ้โหนี่ครับโดนทุกใบแทบทุกใบเลยนะครับเนี่ย เดี๋ยวแต่ก้านแล้วนะครับ แต่ยอดใหม่ก็กำลังจะแตกออกมานะครับ โอ้โดน คนไม่ได้เคี้ยวนะครับ หนอนเอาไปเคี้ยวก่อนนะครับ ลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวจะหาวิธีแก้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ